สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหนิงก็จะมาแชร์เคล็ดลับนะคะทำยังไงนะคะ ให้ปากของเรานะคะ สดชื่นแล้วก็ที่สำคัญไม่มีกลิ่นปากนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนาะถ้าใครนะคะที่แบบว่ามีกลิ่นปากนะคะ เวลาเราไปพูดคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทุกคนมันทำให้เราอะขาดความมั่นใจนะคะ ทุกคนแล้วก็บางทีเราแบบได้กลิ่นปากจากเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบว่าไม่กล้าบอกเขาโดยตรงนะคะ ทุกคนกลัวเขาอายอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วควรบอกไหมถ้าเราแบบสนิทกันก็ควรจะบอกเนาะวันนี้นะคะหนิงก็จะมาแนะนำยาสีฟันตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของเทพไทยตัวนี้นะคะ มันจิ๋วแต่มันแจ๋วนะ ตัวนี้เนี่ยขนาด 30 กรัมนะคะ ใครที่แบบว่าอยากทดลองใช้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบหนิงพกไปทำงานทุกวันนะคะ ทุกคน ตัวนี้มันดียังไงใช่ไหมคะ จะเป็นยาสีฟันช่วยลดกลิ่นปากของหนิงนะคะ ได้ดีมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญช่วยลดคราบพวก หินปูน พวกชากาแฟ แล้วก็ใครที่แบบว่าชอบสูบบุหรี่นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยย้ำนะคะว่าต้องเป็นคนที่ชอบสมุนไพรนะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบสมุนไพรอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ ทุกคนแล้วก็ช่วยบำรุงเหงือกของเรานะคะ ให้แข็งแรงนั่นเองค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรเนาะใช้นิดเดียวนะคะ ทุกคนไม่ต้องบีบเต็มแปรงแบบหนิงตอนแรก ๆ ที่แบบหนิงเริ่มใช้นะคะ ทุกคนคือแบบโอ้โหแบบมันเย็นมันบอกไม่ถูกอะทุกคนใช้ตามที่แบบเขาแนะนำนะคะเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้บีบเท่าเม็ดถั่วเขียวค่ะทุกคนใช้นิดเดียวนะคะ ทุกคนไม่ต้องแบบบีบเต็มแปรงแบบหนิงนะคะ ทุกคน เอาล่ะทุกคนใครนะคะ ที่ใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนี้ได้ จริงๆแล้วอ่ะเขามีหลายสูตรนะ แต่หนิงชอบสูตรนี้มันเย็นดีนะคะ ทุกคนใครนะคะที่ใช้ยาสีฟันของเทพไทยนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนี้ได้ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามียาสีฟันนะคะ ที่แบบว่าอยากจะมาแนะนำก็คอมเมนต์บอกหนิงหน่อยนะคะ ทุกคนเผื่อแบบหนิงอาจจะแบบลองเปลี่ยนนะคะ ทุกคน